ถ้ากรุงเทพคือ City of Life ที่นี่ครับก็คือ City of Light ที่ Lamptitude แห่งนี้ วันนี้ specspace ก็จะพาทั้งสถาปนิกแล้วก็ Developer นะครับ มาดูโซนใหม่ของ Lamptitude
ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนใหม่ของ Lamptitude นะคะ จะเป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลีค่ะ จะมีแบรนด์ Lordes กับแบรนด์ Artemide ค่ะ แบรนด์ Lordes จะเป็นแบรนด์ที่มาจากอิตาลีค่ะ ซึ่งมีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี มีโน้ตฮาวค่อนข้างเชี่ยวชาญด้านงานแก้วกับงานเหล็ก งานแก้วก็ยังจะเป็นแบบอิตาเลียน custom made อยู่ ใช้วิธีการเป่าแก้วแบบดั้งเดิมค่ะ ด้านนี้คอลเลกชันจะชื่อว่า Volume นะคะ คอลเลกชัน Volume อะค่ะ ดีไซเนอร์เป็นบริษัท Snøhetta จากนอร์เวย์ค่ะ สไตล์ก็เลยจะได้อารมณ์ความแบบนอร์ดิก มีความนุ่มนวล cozy ดูแล้วอบอุ่นค่ะ ตัว shape form เขาเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้ทรงกลมเนี่ยมันเป็นกลมแบบกลมไม่ธรรมดา เขาก็เลยมาจบรูปทรงที่ round globe คือกลมแบบลูกโลกอะค่ะ ตัว finishing สีเขาเองเขาก็เลือกเป็นสี glossy white หรือขาวนมอะค่ะ ก็ได้ความรู้สึกนุ่มนวล รุ่นนี้ก็สามารถจัดแยกเป็นโมดูลได้ค่ะ จะมีไซส์เล็กกลางใหญ่ สายเคเบิลสามารถเล่นระดับปรับได้ค่ะ ก็มีความ flexible แล้วก็มีความแบบอเนกประสงค์ใช้งานง่ายในการจัดเข้าไปในพื้นที่ค่ะ คอลเลกชันถัดไปจะเป็นคอลเลกชัน Random ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานแก้วค่ะ ก็คือโชว์งานเป่าแก้วของแบรนด์ Lordes เลย ซึ่งเป็น essence ของแบรนด์นะคะ แก้วจะค่อนข้างมีน้ำหนักเบา แล้วก็ไม่มีรูอากาศเลย เขา คิว ซี ค่อนข้างเป๊ะค่ะ visual ด้านบนตรง structure ค่ะ ก็คือสายสลิงกับสายเคเบิลเนี่ยจะรวมเป็นเส้นเดียวกันเลย ก็จะดูไม่รกรุงรัง ตัวนี้แรงบันดาลใจของศิลปินนะคะ ศิลปินเป็นชาวไต้หวันค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Air Bubble ฟองอากาศ ตัวชื่อรุ่นเองชื่อ Random แบบไร้แบบแผนก็คือสามารถจัดวางได้หลาย compose ได้หลายองค์ประกอบค่ะ นอกจาก Random ลูกเดียวอะค่ะ เป็น Random Solo ก็จะมี Random ที่เป็นแบบช่อค่ะ ช่อหนึ่งก็จะมี สาม ไซส์ เป็นไซส์เล็กกลางใหญ่ สามารถเลือกได้เพื่อนำมาจัดเป็น dynamic ใน volume แบบอื่นๆค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเป็น Random ที่เป็นช่อเป็น cluster เอามาจัดองค์ประกอบรวมกัน สิบสี่ ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ mix สีระหว่าง clear chrome แล้วก็ rose gold ให้มันเกิดเป็นแบบ dynamic ในการ mix รวมกันค่ะ คอลเลคชันถัดไปจะชื่อว่า Ivy Eye ค่ะ ลักษณะก็จะมีความแบบ minimalism แรงบันดาลใจของศิลปินนะคะ จะได้แรงบันดาลใจมาจากแหวนกับสร้อยคอค่ะ ตัว finishing เขาก็พิเศษมาก คือเขาจะทำเป็น matte พื้นผิวด้านทุกๆ อันเลยค่ะ ก็คือมันจะได้ความรู้สึกของความร่วมสมัย contemporary มากขึ้น ก็จะได้อารมณ์ modern contem ค่ะ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นแบบไฟออกล่าง สามารถเล่นระดับเชือกได้ค่ะ คอลเลกชันถัดไปชื่อว่า เอ ทู Nano ค่ะ ด้วยความที่เป็น Task Lighting ไฟออกตรงด้านล่างอะค่ะ ก็จะมีความ welcoming มีความสามารถเล่นระดับหรือว่าไป adjust ในพื้นที่ทั้งเป็น resident หรือว่า lobby หรือว่าโรงพยาบาลก็สามารถทำได้ค่ะ ตัวนี้ก็มาใน สาม ขนาดเป็นโมดูลเหมือนกัน จะมีไซส์ สามสิบ เซน หกสิบ เซน เก้าสิบ เซนค่ะ Finishing มีถึง เจ็ด สี แต่ว่าที่เรา display อยู่ก็จะมีเป็น Matte Black กับ Terra ค่ะ ได้อารมณ์ของความเป็น Modern Contemporary ที่เป็น essence ของแบรนด์พอสมควรค่ะ ถัดไปนะคะ รุ่นนี้จะชื่อรุ่นซีมาค่ะซีมารุ่นนี้จากภาษาอิตาลีจะแปลว่าเชือกอะค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเชือกใบเรือที่แล่นทะเลในเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเขาก็เลยคิดค้นในการนำเชือกใบเรือที่เป็นวัสดุที่เป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ มาใส่ตัวโคมไฟเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น floor to ceiling lamp ที่สามารถปรับระดับความสูงตามพื้นที่ของบ้านที่ต้องการใช้ได้ค่ะ เลื่อนระดับตัวโคมได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเลื่อนได้ สองจุดเจ็ด เมตร แล้วก็สามารถ rotate ตัวโคมได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่คอลเลกชันถัดไปนะคะ รุ่นนี้จะชื่อว่า Spider ค่ะ จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบลูกตาที่แบบมองเราอยู่ ฟังก์ชันที่เป็น Key Benefit หลักก็คือเขาสามารถจะหมุนปรับทิศทาง angle ได้ค่ะ ว่าต้องการให้เป็นไฟ task แบบ downward ลงด้านล่าง หรือว่าจะ accent เข้ากำแพงก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น convex lens มีความ curve ทำให้เหมือนได้ความ smooth ความ soft ละมุนของแสงที่ลงมาด้านล่างค่ะ คอลเลคชันถัดไปชื่อว่า Jefferson ค่ะ Jefferson ตัวศิลปินคุณลูก้าค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะยุค sixty ซึ่งช่วงนั้นจะมีงานศิลปะดังที่เป็นสไตล์ psychedelic art หรือว่าศิลปะภาพลวงตาค่ะ เขาก็นึกถึงแสงความแบบผ้าพายลายตาแบบมีความพร่ามัวค่ะ ก็จะมีความผสม Art Deco หน่อยๆค่ะ ก็จะมีลายที่เป็น swirl เป็นเกลียวหมุนวน ที่ไม่ได้สมมาตรเป็นจังหวะ แต่มันจะคล้ายๆเกลียวขวดน้ำอะค่ะ ที่หมุนวนเป็นก้นหอยลงไป มันก็จะสร้าง silhouette ของแสงให้เวลามาจัด compose รวมกันค่ะ ค่ะ ใช่ มันจะเห็น silhouette เป็นซี่ๆหน่อย ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลเหมือนกันค่ะ มีไซส์เล็กกลางใหญ่สามารถเลือกจัด compose ได้ตาม space ที่ต้องการค่ะ คอลเลกชันถัดไปนะคะ จะเป็นคอลเลกชันรุ่น Rain ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง iconic ของแบรนด์ก็คือตามชื่อเลย ได้แรงบันดาลใจมาจากฝนที่ตกในฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ เหมือนมันเป็นฝนที่กำลังหยดแต่ว่ายังไม่ร่วงหล่น คือตัวโคมไฟเองอะนิ่ง แต่ว่าเขาตั้งใจจะทำให้รู้สึกเหมือนมี movement ค่ะ ที่เป็นตัว signature เขาจะเป็นรุ่นโคมค่ะ รุ่นโคมถ้าเกิดเอามาจัดกันเป็น cluster เป็นกลุ่มๆมีจำนวนนะคะมันจะได้ feeling ของความเป็น rain อยู่ แต่ทีนี้เขาก็ยังอยากให้มันมีความอเนกประสงค์ใช้งานง่าย เขาก็เลยเลือกที่จะทำสี matte black ออกมาด้วยค่ะ เป็นไฟ task lighting ตัวนี้ก็สามารถติดข้างเตียงนอน หรือว่าเหนือ island หรือเคาน์เตอร์ได้ค่ะ ก็คือตัว rain curve เองเนี่ยก็ให้แสงสว่างที่ค่อนข้างเพียงพอกับพื้นที่ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ชื่อรุ่นว่าเอ่อ Nostalgia ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก วิธีการเป่าแก้วเป็น ancient technique อะค่ะ ซึ่งช่างเป่าแก้วทุกคนนะคะจะเป่าทรงนี้ได้ เหมือนเป็นการ shape ขึ้นรูปเพื่อฟอร์มเป็นฟอร์มทรงถัดๆไปอะค่ะ อันนี้เขาก็เลยเหมือนให้เกียรติ essence ของแบรนด์ Lordes ด้วยการออกแบบเออเหมือน pause moment ขณะเป่าเอาไว้เป็น curve ขดเคี้ยวสามทรงนี้อะค่ะ รุ่นก็เลยชื่อว่า Nostalgia เหมือนแบบคิดถึงความหลังคิดถึงอดีตที่เป็นกรรมวิธีเทคนิคเป่าแก้วของแบรนด์ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีสาม finishing มีสามทรงค่ะ ก็คืออาจจะเลือกทรงเดียวหรือว่าคละรูปทรงก็ได้ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Nautilus ค่ะ เหมือนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวฝาเปลือกหอย เขาก็ออกแบบให้มีความอเนกประสงค์ รุ่นนี้สามารถ adjust angle ได้สองด้านค่ะ ปรับแบบแนวนอนได้ค่ะ ปรับทิศทางของแสงกับ rotate หมุนค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นไฟ foyer ทางเดินหรือ corridor หรือว่า accent เข้ากำแพงเพื่อให้มันได้มิติเออเป็น ambient ในบ้านก็ได้ค่ะ โซนถัดไปนะคะ โซนนี้จะพิเศษนิดนึงค่ะ เป็นโซนที่แบรนด์ Lordes อะค่ะ ไป collaboration กับแบรนด์ดีเซลค่ะ ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเป็นแบรนด์กางเกงยีนนะคะ ก็จะดูมีความแบบดิบๆ โชว์ material อันนี้ขอแนะนำคอลเลกชันแรกนะคะ จะชื่อว่า Fox ค่ะ ตัว Fox จะเป็น Table Lamp โคมไฟตั้งโต๊ะค่ะ อันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก casual fashion camping tent แล้วก็การเย็บซีลติดเหมือนแบบกางเกงยีนนะคะ ที่มีความแบบเย็บง่ายๆ เห็นรอยซีลแบบโชว์รอยอะค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็มีความเหมือนแบบ cozy ดูพักผ่อนดูสบายๆ ตาม character ของแบรนด์ค่ะ ตัวถัดไปนะคะจะชื่อรุ่นไวนิลค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่นเสียงค่ะตามชื่อเลยแผ่นเสียงไวนิลค่ะ เขาก็ใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียมในการ engrave ร่องรอย แล้วก็ใช้ไฟเนี่ยเฉดเพื่อเหมือนสร้างมิติให้มันเห็นความหมุนวนนะคะ ตัวนี้ก็จะมามีแบบ wall lamp กับเป็น pendant แบบตัวลอยตัวค่ะ ถัดไปนะคะ ชื่อรุ่นเคสค่ะ รุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ รุ่นเคสอันนี้ตามชื่อเลยก็คือกรงได้แรงบันดาลใจมาจากไฟที่คนงานเหมืองใช้งานในเหมืองอะค่ะ คือในสมัยก่อนเวลาคนงานใช้ไฟในเหมืองเขาจะมีดวงไฟและจะมีกรงครอบเพื่อป้องกันเศษหินร่วงหล่นไม่ให้หลอดไฟแตกอะค่ะ ซึ่งใช้วัสดุที่เป็น essence ของแบรนด์ Lordes ก็คือตัวเหล็กกับงานแก้วอะค่ะ ตัวนี้ก็เลยได้ character ออกมาชื่อว่าเคสค่ะค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรนั่นนี่ความพิเศษของคนที่เป็นลูกค้า Lamptitude ไม่ได้ดูแค่ไฟ แล้วนี่มันมีอะไรพิเศษเหรอ
ของแบรนด์ Lordes เว็บ Official เขาเองอะค่ะ จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Configurator ที่สามารถเลือกตัวโคม ไซส์ แล้วก็สี แล้วก็จำนวนได้ค่ะ ก็จะปั้นออกมาเป็น ทรี ดี ให้เห็นขนาดว่าตัว cluster หรือว่าสายเคเบิลเนี่ยค่ะ ระยะจริงมันจะเป็นยังไง ถ้าอยู่กับไซส์คนหรือไซส์โต๊ะอาหารนะคะ นอกจากว่าจะเห็นภาพออกมาเป็นที่เป็น ทรี ดี แล้วค่ะ ก็ยังสามารถ generate ไฟล์ออกมาเป็น spec sheet เป็นตัวไฟล์ ทรี ดี สามารถเอาไปปั้นต่อในโปรแกรมได้ค่ะ ก็คือสะดวกสำหรับทั้งสถาปนิกแล้วก็interior ค่ะ ที่สามารถจะนำไปใช้งานต่อค่ะ
อันนี้คือโซนใหม่ของ Lamptitude ครับ
ครับ
พี่จุนจาก Flat ทเวล เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเห็นมาหมดแล้ว พี่ชอบทางไหน พี่ไปเวไหนดีกว่า
Artemide ส่วนนี้ Rhodes ใช่ไหมแต่ว่าก็
อ่า
ถ้าให้คุยเรื่องเลือกซื้อโคมไฟดีกว่า
อืม
จริงๆแล้วมันก็เหมือนซื้อยี่ห้อนั่นแหละ เจ้าของบ้านก็ให้เขามาดูว่าเขาชอบอันไหน เหมือนคล้ายๆเครื่องประดับเลยครับ
อืม อืม
พอเขาชอบปุ๊บเขาซื้อเขาย้ายบ้านก็ย้ายไปด้วยได้ไง
อืม
พวกนี้มันเป็นไฟตกแต่งอยู่แล้ว
เออเฟอร์นิเจอร์เหมือนงาน art อะ
เออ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 ใช่ใช่
ประมาณนั้น มันมีเรื่องราวหมด วันนี้ก็คือทาง
อืม
Lamptitude ก็คือมาบอกเรื่องราวว่าแต่ละอันเนี่ยต้นกำเนิดเป็นยังไง เอาไปใช้ยังไงบ้างฟังก์ชันต่างๆนานาให้สถาปนิกได้รู้อ่ะแต่ก็ต้องมีโดนบ้างแต่ของพี่โดนโดนแบรนด์นี้
อ่าผมผมเนี่ยอยากได้มานาน
นะ โคมไฟที่ไม่เหมือนโคมไฟ
อืม แต่มันคือไม้ขีดไฟไม้ขีดไฟอ่า
เหมือนเหมือนอ๋อมันคือไม้ขีดไฟอ่ะ เหมือนปล่องไฟเลย โหคิดหนัก
นึกไม่ออกจำชื่อไม่ได้
นี่คือคิดหนักว่าอยากจะซื้ออยากจะได้ไปที่บ้าน
ยังไม่รู้จะเลือกอันไหน
อ๋อยังไม่รู้จะเลือกอันไหน
ไม่รู้จะเลือกอันไหนใช่ตัดสินใจอยู่ครับตัดสินใจอยู่ครับ
คือเลือกไม่ถูก แบบใหม่
ใช่
อ่ะแล้วออนล่ะคือดูแล้วเนี่ยอันนี้คือ นี่คือหลากหลายแบรนด์
ดีเลยออนคิดไปแล้วอันนี้ก็เป็นห้องสำหรับปาร์ตี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นตรงกลางโถงของบ้านตรงนั้นก็เป็นแบบเออห้องนอนอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่ว่ายังไม่มีบ้านนะยังไม่มีที่ด้วย <laughs> คิดไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
คิดล่วงหน้า
อ๋ออันนี้คือเป็นความฝัน
คิดไว้ก่อน
ว่าจะเป็นจริง
ดูแล้วมีไอเดีย
อ๋อนี่ตอบต้องได้อย่างนี้นี่เก่งโอ้ทำงานอย่างอย่างโปรดูคนนี้ดูคนนี้
เออ ก็ถึง นี่ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
เอ้ย
ทางไหนฮะพี่เอทางไหนเฮ้ยนี่ก็คือลูกค้าประจำของ Lamptitude เหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ว่าคอลเลกชันนี้เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับไม่ไม่มีตังค์แล้วครับทำบ้านไปเสร็จแล้ว
เออ
รอบบ้านเป็นตัวไฟทางเดินสำหรับรถอ่าแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
เออใช่ ใช้ดี
ใช้ดีมาก
หมายถึงของ Lamptitude ใช่ใช่ของ Lamptitude เนี่ยเออ
ใช่ใช่ ครับดีมากดีมาก ไม่ไม่ไม่พังเลยตัวนี้โดนแดดโดนฝนอะไรได้เต็มที่
หมายถึงไฟ
หมายถึงบ้านอะ
อ๋อ โทษโทษโทษตู้เย็น Lamptitude ไม่ได้ขายนะครับนี่คือขายไฟและนี่คือเป็นโซนใหม่ของเขาก็คือมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายรูปแบบให้เลือกกันฉะนั้นก็จะมีพนักงานมาดูแล take care อย่างดีแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของการจัดแสงไฟการจัด lighting ต่างๆมากมายฉะนั้นก็มาปรึกษาที่ Lamptitude ได้ครับ